สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ มีข่าวอัปเดตมาอีกแล้ว แต่เป็นข่าวอัปเดตของยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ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 นั่นเองนะฮะยูกิไหทองคำของเรานั่นเอง วันนี้โพสต์มาจากพี่ตังรัฐกรเลยนะครับ เป็นผู้ดูแลเพจของน้องยูกิโดยเฉพาะเลย เดี๋ยววันนี้จะมาอ่านให้ฟังนะฮะโพสต์นี้มาขอสอบถามสักหน่อยเหอะความคิดเห็นจากทุกๆท่านในเพจบ้านฮักหลังนี้ เราจะสร้างไลน์กลุ่มเพื่อให้คนที่อยากร่วมสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมที่ทำร่วมกับน้องยูกิรวมไปถึงการมอบมาลัยน้ำใจนะครับให้กับน้องยูกิด้วยนะครับใครที่มีความเห็นอย่างไร ก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็แฮชแท็กนะครับเข้าไปที่ Facebook FB บ้านโฮมฮัก FC ยูกิเพ็ญผกานะครับอีกรอบนะครับบ้านโฮมฮัก FC ยูกิเพ็ญผกาชนิดเท่านั้นนะครับแล้วก็ข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับแม่ๆคนไหนที่อยากเจอยูกิแบบใกล้ชิดแบบตัวเป็นๆอย่างนี้นะครับก็คือใกล้ชิดยิ่งกว่าติดขอบเวทีซะอีกนะแค่มาช็อปสินค้าอาริเซ่และลุ้นเป็นผู้โชคดี Top Spender 5 รางวัลโอ้โห ลุ้นมาเป็นผู้โชคดีแรกรับสิทธิ์ชมไลฟ์สดยูกิเพ็ญผกาไหทองคำไปเลยนะแบบ Exclusive ที่งาน a r i s e Live Band Day ที่ Studio a r i s e Thailand วันที่ 25 กันยายน 2567 นั่นเองนะฮะสิทธิพิเศษสำหรับผู้โชคดีนะครับ Top Spender ผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดรับสิทธิชมไลฟ์สดยูกิเพ็ญผกาไหทองคำและ Exclusive ที่ Studio a r i s e รับสิทธิถ่ายภาพโพลารอยด์คู่กับยูกิไหทองคำพร้อมลายเซ็นนะครับท่านใดเข้ามาในงานแล้วก็ห้ามพลาดตรงนี้เลยนะฮะกิจการร่วมสนุกก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ซื้ออลิเซ่ผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับขอย้ำนะครับตัวนี้ก็ต้องฟังชัดๆหน่อยนะฮะก็คือเพียงซื้ออลิเซ่ผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ที่เซเว่นนะครับแล้วก็ ใบเสร็จสะสมโดยไม่จำกัดจำนวนใบเสร็จถ่ายรูปบิลใบเสร็จและส่งทาง inbox พร้อมแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ส่งทางเพจ a r i s e Thailand นะครับระยะส่งใบเสร็จตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 กันยายน 2567 เวลา 23.59 นาฬิกานะครับ 1 สิทธิผู้โชคดีนะครับรับสิทธิ์ชมไลฟ์สดและถ่ายภาพโพลารอยด์ได้ 2 ท่านลงทะเบียนเข้างาน a r i s e Live Band Day ยูกิไหทองคำ 25 กันยายน 2567 เวลา 18:30 เป็นต้นไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะเข้างานก็ฝากดูน้องเขาด้วยละกันว่าน้องเขาเป็นยังไงนะครับน่ารักเหมือนที่แอดพูดหรือเปล่านะเพราะตัวจริงน้องเขาสวยมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับกับข่าวอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย